มันหนีไปแล้ว
คนเหลือคนเดียว
มันขับมึงขับรถตามไปมันมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ขุดน้ำมันเนี่ยเขายิงกันจะตายห้าตายหกแล้วมึงไม่ได้ยินหรอ
ตายเพฟเอ็นได้จะตายตายเพฟ
ตายตายพี่ตาย ตาย
เอาเลยเอาเลย
ไฟแชร์ถือบ้องดูโจ อยากทำให้กูโมโหพวกมึงอะเด็กโกโลโกโซคิดการอย่ามาพวกกูเป็นโจ
ไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้เชี่ยนั่นหรอไอ้เชี่ยนั่นหรอ
ควันกระหมองเจอควายไรครับโทษทีครับที่พวกกูโกมึงถือไฟดูดมาดูดไอ้หยิบไฟแชร์ถือบ้องดูโจ
ไรเชี่ยนั่นไม่เห็นถือปืนเลย
โมโหพวกมึงอะเด็ก
มึงควักมึงควักปืนเลยยิงเลยมึงควักปืนยิงเลย
พวกกูเป็นโจโฉ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูแกล้งแกล้งตัวนี้อยู่นี้เมื่อกี้
ดูดดอกเพราะกูไม่ดูดเกล็ดแล้วกูบิดสุดปลอกตอนที่กูดูดเสร็จยี่สิบเอ็ดบวกเพราะกูไม่ชอบตูดเด็กฉันว่ามึงไปดูดมากูฮิตจะบองดูดเป็ดอะดูดตุยอะ ให้เมีย
มึงอยู่ไหนโว้มึงอยู่ไหนโว้
เฟี้ยวเหรอกูอยากถุยอะน้ำลายมึงแม่งไม่ต่างบุ๋ยอะ
ไอ้นายใส่หน้ากากมา
กูกำลังขึ้นชาร์จที่ดูเดอะสกายไปตามสไตล์ขึ้นฟ้าดินสองแฉกครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วก็เออกูของแต่เพชรที่ตัวกูครึ่งล้าน
ใส่หน้ากากไหมครับ
ดึงดูดฮะใครก็บอกว่ามึงถูก
หิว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 
มันเลงกูมันเลงกู
กูจะสุขคนแล้วก็ไม่ต้องสึกไอ้สัตว์เพราะกูไม่เคยไปขอ
หิวหิวหิว
โทษทีครับที่พวกกูก่อมึงถือบอยดูดมาดูดไอ้เด็กกูหยิบไฟแชร์ถือบ้องดูดโจ อยากทำให้กูโมโหพวกมึงอะเด็กโกโลโกโซคิดการอย่ามาพวกกูเป็นโจโฉ ควันกระหมองเจอเจอควายไรครับโทษทีครับที่พวกกูก่อมึงถือบอยดูดมาดูดไอ้เด็กกูหยิบไฟแชร์ถือบ้องดูดโจ อยากทำให้กูโมโหพวกมึงอะเด็กโกโลโกโซคิดการอย่ามาพวกกูเป็นโจโฉ ควันกระหมอง
อยู่ไหนล่ะ
ควยไรครับฮะมึงไม่
มันอยู่ไหนล่ะ
เหรอปั่นจริงสมึงเป็นใบพัดเหรอหรือว่าเป็นไวรัสไอ้สัสมึงจะโวยวายอะไรนักบอกพวกกูเหี้ยพวกมึงดีตายชักอ่ะ เดี๋ยวมึงได้ไปนอนในวัด
อ้าวเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าไอ้สัตว์แล้วบอกเจ็ดศูนย์หนึ่งห้าไอ้เหี้ยนี่
ไหนว่าใครมีควยอะไรวะกูไม่สนหรอกว่าใครเสพใครค้าใครจะไปเมดไปมานี่มึงคิดว่าวิเศษไงฮะกูอยู่ของกูดีๆแล้วมึงคอมเมนต์อะไรไว้สัตว์กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงเป็นเด็กใครฮะแต่มึงจะบ่นควยเลยมึงมึงเอ็ดอะไรนะไอ้สัตว์อยู่นิ่งๆปากมึงอะเก็บไปซะพวกกูไปดูดเป็ดอยู่บนมังเงบไงวะ เจอควยไรครับโทษทีครับที่พวกกูก่อมึงถือบอยดูดมาดูดไอ้เด็กกูหยิบไฟแชร์ถือบ้องดูดโจ อยากทำให้กูโมโหพวกมึงอะเด็กโกโลโกโซคิดการอย่ามาพวกกูเป็นโจโฉ ควันกระหมองเจอควายไร
นี่เจ็ดหนึ่งห้า
โทษทีครับที่พวกกูก่อมึงถือบอยดูดมาดูดไอ้เด็กกูหยิบไฟแชร์ถือบ้องดูดโจ อยากทำให้กูโมโหพวกมึงอะเด็กโกโลโกโซคิด
ไอ้อ้วน
นี่ตรงตรงตำรวจเลยไอ้เหี้ย
ควันกระหมอง
เอาแต่ไหน
ใครใครอยู่หน้า
กันแดดแต่ว่างามมึงยังห่วยมายังไม่มาแดกไม่มีใครคอยพัดใครคอยบัง
ไอ้ไม่ใช่
พวกมึงห่วยแม่งมีตังแจกใช่เปล่าโทษทีพวกกลัวมันแปลกใช่เปล่าพวกมึงแม่งแย่งกันแดกใช่เปล่าเห็นต้องบอกให้ทำให้แว่นกูแตกใช่เปล่า หกกลัวจัด
สมชายสมชายคนเนี้ย
ได้ป่ะก่อนกูซื้อเนื้อเพลงละหนึ่งร้อยสองร้อยตอนนี้มันก็มีของน้อยขอจอยตัว
ปกติห้าร้อยไม่น่าตัว
น้องกูเทยาลงไปในโคกเอามาเป็ดกูอยู่กับคนตอนนั้นมันพาไปสเปซ
ก่อนมึงยื้อไว้ก่อนไม่ต้องมาวัดกับมันมึงยื้อไว้ก่อน
มามึงเก็ตฮิตบอกว่ามึงไม่ต้องเก่งชิดบอกว่าบอกว่าพวกมึงไม่ต้องเก่ง
เชื่อควายไรขาโทษทีครับที่พวกกูก่อมึงถือบอยดู
มันกำลังไป
กูจิบไฟ
เขียนแล้ว
บ้องดูโจ อยากทำให้กูโมโหพวกมึงอะเด็กโกโลโกโซคิดการอย่ามาพวกกูเป็นโจโฉ ควันกระหมอ
ทันหรือเปล่า
เจอควายไร
ทันทันมึงอย่ามึงอย่าไปบัมมันใกล้ๆอ่ะเอาแค่ใกล้ๆเอาเอาแค่เห็น
ดูดมาดูดไอ้กูจิบ
โอ้ยสตาร์ก็ถูกเลย
มองให้กูหลบ
เฮ้ยใคร
อยากทำให้กูโมโห
เฮ้ยอาร์บิสอาร์บิสอาร์บิสเพื่อนเพื่อนเราไปช่วยอยู่
การอย่ามาพวกกูเป็นโจโฉ
ไอ้ไฟอยู่ไหน
กันถือของ
เป็นหนึ่งศูนย์ห้าเฮ้ยไกลเกินไกลเกิน
รับไหนมึงเว้ยมึงอยู่ไหนกูอยู่ข้างบน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนภูจอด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 ตรงนี้ละ
เจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย
ผ่านตรงนี้ได้ผ่านโอ้
พี่กูเลย ไอ้เหี้ยรถก็มีเห็บล่างเนี่ย กูมี กูมี
อยู่ไหนอยู่ตรงไหนข้างบนเหรอ
กูมีกูมีมอเตอร์ไซค์ในกัน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่ง
กูมีมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ เนี่ย
แดงหมดปะแดงหมดปะ
เนี่ย
โอ้ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วใส่โลก็โดดไม่ได้ไอ้ที่
หล่อตายแล้วเหรอ แดงหมดปะฮัลโหล